สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวยนิสาบุญต่อ เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนศรีนครค่ะ ในวันนี้พี่จะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับโรงเรียนศรีนครของเรากันค่ะ โรงเรียนศรีนคร ก่อตั้งเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2500 บนเนื้อที่ 50 ไร่ 10 ตารางวา โดยสหกรณ์นิคมสวรรคโลกเป็นผู้ให้ใช้ที่ดินในการก่อสร้าง โรงเรียนศรีนคร ตั้งอยู่เลขที่ 414 หมู่ 3 ตำบลศรีนคร อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุโขทัย เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประเภทสหศึกษา ประจำอำเภอศรีนคร เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนศรีนคร มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 752 คน ครูประจำการ 45 คน พนักงานราชการ 4 คน และลูกจ้างประจำ 1 คน โรงเรียนศรีนคร บริหารงานโดย นายสุรสิทธิ์ เกตประสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีนคร นางสาววิมวิภาระลึก รองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีนคร นายลพชัย พรหมวิหาร รองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีนคร สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ปราสาทลอยฟ้า สีประจำโรงเรียน สีฟ้า สีขาว สีฟ้า หมายถึง การศึกษา สีขาว หมายถึง พุทธศาสนา ปรัชญาประจำโรงเรียน อัตตนัง ทมยันติปันทิตา ผู้รู้ย่อมฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ คุณธรรมอัตลักษณ์ มีความรับผิดชอบ มีวินัย มีน้ำใจ อยู่อย่างพอเพียง เรามาฟังเสียงพี่ๆรั้วฟ้าขาวโรงเรียนศรีนครกันดีกว่าค่ะ ว่าเรียนที่นี่แล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง
สวัสดีครับ พี่ชื่อนายวุฒิชัยมุนยิ่ง ชื่อเล่นชื่อว่าพี่ท็อปนะครับ พี่ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ที่พี่เลือกเรียนโรงเรียนนี้นะครับ ก็เพราะว่าเป็นโรงเรียนดี มีคุณภาพ มีผลงานที่ประจักษ์ครับ บรรยากาศรอบๆโรงเรียนมีความร่มรื่นอีกมากด้วยครับ ไม่ว่าน้องๆจะเรียนที่ไหนนะครับ พี่เชื่อว่าถ้าน้องมีความตั้งใจ น้องจบไปได้ดีอย่างแน่นอนนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ พี่ขอฝากไว้ด้วยนะครับ โรงเรียนศรีนคร และพี่หวังว่าพี่จะได้เจอน้องๆในโรงเรียนศรีนครนะครับ แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวสัตภรเทพนิมิตร อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2พี่มีความบกพร่องทางการได้ยิน แต่พี่ไม่เคยคิดว่าตนเองมีความบกพร่องเลย เพราะโรงเรียนศรีนครได้ช่วยเหลือเป็นอย่างดี และตอนนี้พี่รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ทางโรงเรียนได้คัดเลือกให้พี่ได้รับทุน IW อาชีพเพื่อเยาวชนคนพิการประจำปี 2564 พี่จึงอยากเชิญชวนให้น้องๆ มาเรียนที่โรงเรียนศรีนครด้วยกันนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อนายหานโฉมหาน ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับ ทำไมพี่ถึงเลือกโรงเรียนศรีนครเหรอครับ นั่นก็เพราะว่าโรงเรียนศรีนครมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ทั้งด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ ภาษา คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และวิทยาศาสตร์ครับ นั่นจึงทำให้พี่สามารถแสดงศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ครับ ดังนั้นแล้ว พี่จึงอยากจะให้น้องๆ เข้ามาเรียนโรงเรียนศรีนครด้วยกันครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวชนิดาศรีบำรุงนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1พี่ตัดสินใจเรียนที่โรงเรียนศรีนคร เพราะว่าโรงเรียนศรีนครเป็นโรงเรียนที่ดี มีคุณภาพ แล้วก็ช่วยสนับสนุนความสามารถของนักเรียนหลาย ๆ ด้าน ซึ่งพี่เองเนี่ยก็มีความสามารถในด้านดนตรี ก็ได้คุณครูที่โรงเรียนศรีนครช่วยฝึกซ้อม จนทำให้พี่เนี่ยเล่นเครื่องดนตรีได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ได้รับรางวัลจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมอีกด้วย โรงเรียนศรีนครนะคะได้มอบโอกาสดีๆให้กับพี่ พี่เป็นนักเรียนทุนเสริมสมองรุ่นที่ 36 แล้วก็ได้รับทุนการศึกษาประเภททุนเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ของคุณชูชาติเพชรอำไพก็อยากจะขอเชิญชวนน้องๆ อย่าเก็บความสามารถของตนเองไว้ ออกมาโชว์ศักยภาพของตนเองที่โรงเรียนศรีนครกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญเรือนมูลทินะคะ ปัจจุบันนะคะเป็นข้าราชการครูตำแหน่งคศ1นะคะ อยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยไคร้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต2ค่ะ ดิฉันนะคะเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนศรีนครนะคะ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เมื่อปี 2555 ค่ะ สำหรับโรงเรียนศรีนครนะคะ ได้ให้โอกาสดีๆกับดิฉันมากมายนะคะ ทั้งในด้านกิจกรรม วิชาการนะคะ จนทำให้ดิฉันนะคะ ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนแล้วก็ด้านวิชาชีพด้วยค่ะ ดิฉันจึงอยากใช้โอกาสนี้นะคะ ในการประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆนะคะ ที่ตั้งใจอยากจะสมัครเข้าเรียนโรงเรียนมัธยมนะคะ ดิฉันอยากให้มาเป็นลูกฟ้าขาวชาวศรีนครด้วยกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเกษราพร ลุยสูงเนินนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 3 จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุตรดิตถ์ค่ะ พี่นะคะจบจากศรีนครค่ะ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนศรีนคร จบปีการศึกษา 2560 รุ่นที่ 32 ค่ะ โรงเรียนศรีนครค่ะ ได้ให้ความรู้ ได้ให้ความรัก ความอบอุ่นนะคะ ให้พี่นะคะ ประสบความสำเร็จในการจบมัธยมศึกษามาได้นะคะ แล้วก็ในระดับของมหาวิทยาลัยในการเรียนต่อพยาบาลค่ะ นอกจากนั้นนะคะน้องยังจะได้พบกับ เพื่อนๆที่น่ารักนะคะ อาจารย์ที่อบอุ่น แล้วก็เสมือนคนในครอบครัว ฝากถึงน้องๆนะคะ ที่จะเข้าเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะ โรงเรียนศรีนครคือโรงเรียนที่พี่รักแล้วก็ภูมิใจ โรงเรียนทุกโรงเรียนดีหมดค่ะ แต่ว่าโรงเรียนศรีนครดีกว่าค่ะ
ขอให้น้องๆทุกคนเชื่อมั่นในศักยภาพของโรงเรียนศรีนคร การบริหารจัดการ และการยกระดับสถานศึกษา เชื่อมั่นในความรู้ ความเชี่ยวชาญของครูผู้สอน และนักเรียนโรงเรียนของเรานะคะ